เอาละค่ะยังอยู่กันต่อนะคะกับคุณแคนดี้รากแก่นนะโหเมื่อกี้เจาะลึกประเด็นร้อนไปแล้วนะคะว่าเล่นหนังอุ้ยเสียเหงื่อเสียแรงเสียเวลาสุดยอดนะคะไม่ได้ตังค์แต่ว่ามันมีประเด็น
ใช่มีเหตุค่ะ
ประเด็นนี้ก็ต้องย้อนกลับไปถึง คนทำหนังด้วยกัน
อืม
หรือว่าคนที่อยากจะกระโดดเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้แล้วได้ยิน่คำนี้เดี๋ยวนี้มันหนาหูมากว่าในทุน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 
ใช เออมีนายทุนมาช่วยท
แล้วก็ชิ่งเราไป ต้องดูกันดีๆค่ะดูกั
เยอะมาก
ำจะมาทำดีหรือทำร้ายก็ไม่รู้นะอย่างในกรณีเมื่อกี้อ่ะก็เคลียร์กันไปหนึ่งประเด็น
นดีๆ
อืม
แต่ยังมีประเด็นอื่นๆอย่างเช่นประเด็นนี้แคนดี้ซื้อบ้านให้ป๊าป๊าหม่าม้ามาอยู่ด้วยกันเฮ้ไหนอะบอกว่าค่าตัวเล่นหนังก็ไม่ได้เอาตังค์จากใครมาวิตายหรือเอาตังค์ที่ไหนมา ไปติดตามกับประเด็นฮอตประเด็นนี้กันในช่วงของแซ่บแจมสดค่ะ
เอาละค่ะก็ประเด็นร้อนอีกประเด็นหนึ่งนะคะโอ้โห ซื้อบ้านให้แม่เอ๊ะได้ข่าวว่าคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน30 ปีแล้วเหรอคะ
แยกทางกันตั้งแต่สมัยแคนดี้ยังเด็กๆอยู่เลยค่ะก็คือจำความได้ก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เลิกกันก็แคนดี้ไปอยู่กับคุณย่ากับคุณอาที่สาร
อ๋
ค่ะ
คาม
ค่ะ
ค่ะก็อยู่อย่างนั้นมาตลอดเลยก็ไม่ค่อยได้เจอคุณพ่อคุณแม่เท่าไหร่นานๆทีท่านว่างงานท่านก็มาหาอย่าง
อ ค่ะ
ค่ะ
แต่เห็นว่าการซื้อบ้านครั้งนี้ทำให้คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ได้คุยกันเลย30
นี้มาตลอดเลย
ปีกลับมาคุยกันแล้วมาอยู่ด้วยกันเหรอคะ
ค่ะจริงๆคือไม่ใช่เพราะซื้อบ้านหลังนี้หรอกค่ะแต่ว่าจริงๆคือเป็นเพราะท่านก็คงอายุมากแล้วด้วยแล้ว
อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะ
เราพร้อมทุกอย่างแล้วก็คือเราทำงานตรากตรำเหน็ดเหนื่อยมามากแล้วเราก็
ใช่เพราะคุณแคนดี้ทำงานหนักมาก
เยอะมากจริง
หนักมาก
ดีเจ
ๆนักแสดงออกทัวร์คอนเสิร์ตดีเจ
นักแสด ง ใช่ไหม
ทำทุกอย่างเลย
พิธีกรหลายสิ่งอ่ะโอ้นักร้อง
ค่ะ นักร้องนี่หลักๆนี่ทำเลยอันนี้เลยค่ะ
นี่ เออใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยด้วยความที่เราก็เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนด้วยไงมันก็เลยเก็บยากหน่อยเนี่ยไม่ได้สักที
ค่ะ <laughs> แปลว่าอะไรคะชอบให้คนยืมเงินเหรอคะ
ยืมแล้วไม่ค่อยได้คืนอะไร
2 ล้านได้ไหมคะ
อันนี้เราจะไม่คุยกันเรื่องนี้
<laughs>
ก็คือก็ช่วยเหลือคนมาเรื่อยๆก็คาดหวังว่าสิ่งดีๆมันก็คงส่งผลกลับมาสุดท้ายมันก็ส่งกลับมาจริงๆเพราะว่า
อื ม
บ้านหลังนี้เราไม่ได้เพิ่งซื้อไม่ได้ซื้อเป็นเงินสดหรอกคะเป็นบ้านที่คุณแม่พอกลับมาอยู่ด้วยกันที่เมือง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ไทยเนี่ยคุณแม่ก็ซื้อบ้านหลังนี้ค่ะแต่บ้านหลังนี้คือเมื่อก่อนหน้าตามันไม่ได้เป็นอย่างนี้แต่ช่วงหนึ่งน้ำคุณแม่ผ่อนมาก่อนพอคุณแม่ผ่อนพอเรามีงานมี
ค่ะ
อ๋อ
การทำเราก็ไปรับผ่อนต่อจากคุณแม่แล้วพอช่วง
ค่ะ
ค่ะ
น้ำท่วมเราก็รื้อทุบทิ้งทำใหม่หมด
อ๋อ
อ๋อ
จะเป็นหน้าตาแบบนี้
renovate
อ๋อ
นะคะแล้วก็ สุดท้ายเราก็เลยพยายามเก็บเล็กผสมน้อยค่ะแล้วก็สามารถโปะก้อนสุดท้ายปิดบ้านหลังนี้ให้แม่ได้
ค่ะ อ๋อเหรอโธ
โอ้ยน่า
่
เดี๋ยวก่อนแต่มี
อ๋อคือไม่ได้ brand new ซื้อใหม่ไม่ใช่อ๋อแต่ว่า
ไม่ ค่ะ
renovate เอา
ปิดจากที่ปิดไม่ยังไม่
ไม่ได้
ใช่
ได้
สักทีก็พยายามเก็บเก็บเก็บแล้วก็ปิดพอปิดแล้วเนี่ย
ก็มาปิด
ดีจัง
ค่ะแล้วก็ พอถึงเวลาปุ๊บเราก็เลยรู้สึกว่ายังเหลือคุณพ่ออีกคนหนึ่งนะที่เราไม่เคยได้ดูแลท่านเลย
อื ม อืมอืม
คุณพ่อเราก็เลย ถามคุณพ่อเพราะคุณพ่อเกษียณแล้วนะคะก็บอก
ค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อว่าปกติคุณพ่ออยู่ออสเตรเลีย
อ๋อเหรอคะ
เราก็เลยบอกว่าค่ะบอกคุณพ่อว่าคุณพ่อกลับมาอยู่ไทย
แต่เป็นคนไทยใช่ไหมคะ
เป็นคนไทยค่ะบอกว่าคุณพ่อกลับมาอยู่ไทยมาอยู่กับหนูไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาอยู่กับหนูไหม
อ๋อตอนที่โทนี่ไปออสเตรเลียนี่คือก็ไปอยู่กับพ่อ
ไปอยู่แคนดี้อันนี้โทนี่ไปอยู่พ่อพาไปอยู่ออสเตรเลีย
อยู่ที่นู่นหมดเลยนะ
อ๋อ
ทั้งหมดเลย ค่ะแต่ว่าแคนดี้อยู่แค่3 ปีแล้วก็กลับมาอยู่กับคุณแม่ก็มาอยู่บ้านหลังนี้เสร็จทีนี้ก็เลยพอเราก็ลองชวนดูเพราะเหตุผลที่เขาใช้คำว่าลองชวนดูเพราะคุณพ่อกับคุณแม่เขาไม่คุยกันมานานมากแล้ว
อ๋อ อ่าฮะ โอ
ด้วยความที่แบบว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะเนาะแบบ
้ ใช่ใช่
คือเขาอาจจะรักกันมากแล้วเลิกกันไปอาจจะ
อืม
ง้องแง้งงอนกันอะไรตามภาษานะคะแต่ว่า
อ๋ออ่า
เราไม่รู้ตรงนั้นเรารู้แค่ว่าถ้ามีวันหนึ่งโอกาสเราตั้งความหวังไว้ว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่กลับมาคุยกันใช้คำว่ากลับมาคุยกันคือแค่คุยเนี่ยแหละนั่งคุยกันอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้ว
อ๋อเออ
ไม่จำเป็นต้องมาเป็นคู่รักกันใหม่ไม่ได้
อืม อ๋อคือคุณพ่อไม่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านไม่ใช่แต่ว่ากลับมาเจอกัน
อ่า
ก็คือตอนนี้นะตอนนี้นะคะคือช่วงแรกๆเนี่ยคุณพ่อก็ไปมาไปมาแต่ว่าช่วงนี้คือพอมีเวลาท่านก็มาอยู่ที่บ้านเลย
ว้า
เฮ้ย
ยชนะเลิศฉันชอบเธอ
น่ารักอ่ะ
ดูสิเธอเป็นกาวประสานใจ
นี่
เออเลิศอ่ะ
ฮะวันหนึ่ง
ก็คือ เราก็ทำบ้านทำห้องไว้ให้คุณพ่อห้องหนึ่งให้คุณแม่ห้องหนึ่ง
เออ เออ
ค่ะคือ30 ปีที่เขาไม่คุยกันเลยใช้คำว่าไม่คุยกันเลยวันนี้อย่างน้อยที่สุดเขาเดินผ่านกันเขาถามกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้ว
เฮ้ย
อืม
หรือว่าไปดูงานที่เราแสดงไปด้วยกัน
ไปด้วยกันโอ้
เอ้
อะไรอย่างเงี้ย
ย
ย
หลายๆคนแซวว่าจะกลับมาคืนดีกันไหมไม่มีวัน
อ้าว คือตอนนี้เป็นเพื่อนกัน
ก็โอเคเป็น partner เป็น partner
เป็นเพื่อนกันก็
อยู่แบบเป็นเพื่อนกัน
โอเคโอเคเออ
ดีแล้วใช่ค่ะแค่นี้เราเห็นเราก็ดีใจแล้ว
เอาอย่างน้อยก็ยังได้แชร์บางอย่างในชีวิตด้วยกันเนาะใน
ใช่
พี่แคนดี้ดูดิเราเป็นลูกกตัญญูขนาดนี้มีปากเหี่ยวปากกาพูดบอกว่า
ครอบครัว เลิศอ่ะ ว่า
ว่าอะไร
เป็นเพราะว่ามีเสียเลยหรือเปล่าถึงได้ปิดบ้านหลังนี้แม่ได้
อ๋อ
อ่า
ดูสิดูคนมันจะเมาสิ
เออเออยังไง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 
ฝั่งนี้คือมาเลยใช่ไหม ด้วยมา
มาเลยมา
อะไร
มา
สวยเอ็กเซ็กซี่ขนาดนี้
มาเกิดมา เกิดมาไม่เคยมีใครมาขอเลย
โอ้ยมีสักทีเหอะ
โอ๊ย
มีสักทีจะได้สบาย
ตกลงไม่มีใครเลี้ยงเลย
ไม่มีค่ะ นี่ถ้ามีเลี้ยงไม่ทำงานขนาดนี้นะ
เลี้ยงตัวเอง
เออ
เออ
ถ้าสบายแล้วนั่งกินนอนกินสบายดีกว่าไหม
ใช่ ใช่ ฉันก็อยากจะทิ้งตัวบ้างอะไรบ้าง
ถูก
ปึ๊บ
ทุกวันนี้รับทุกงาน
คอหักเลย
วันนี้รับทุกงานวิ่งเช้าที่หนึ่งเย็นที่หนึ่งกลางคืนที่หนึ่งรับหมด
เออเออ โอ
ไม่มีค้นเลี้ยงค่ะเลี้ยงตัวเอง
ไม่พี่แคนดี้ขยันจริงๆคืออยู่ในกลุ่มไลน์ด้วยกัน
เออ
ค่ะเอาไปดึงเข้ากลุ่มด้วยนะ
เวลา มีงานอะไรนะพี่แคนดี้จะเป็นคนแรกๆที่แบบมาก่อนน่ะแบบเฮ้ยเป็นคนที่แบบขยัน
ถามกัน
alert มี energy สูงมากอันนี้พูดเลยอันนี้
อืม อืม
ค่ะ
บอกได้เลย
ใช่ไหม
ยังมีแรงยังมีแรง
โอ้โห
ยังมีแรงนะคะ
เต็มที่มากเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของบ้านหลังนี้นะคะด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณแคนดี้เนี่ยแหละที่วิ่งเล่นคอนเสิร์ตนู้นนี้นู้นนี้เต็มที่เนี่ยแหละก็เอามา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปิดบ้านให้แม่
ค่ะ
ไม่มีใครใดๆทั้งสิ้น
ถูก
ที่
อืม
ต้อง
จะมาช่วยจ่ายแม้แต่สตางค์แดงเดียว
ถูก
ค่ะ
นี่นะคะ
อืม ค่ะ
แสดงว่าช่วงนี้เรื่องของงานก็ต้องรุ่งมากแล้วสิคะ
โ
ตอนนี้มีอะไรบ้างคะอัปเดตผลงานหน่อย
ใช่ไหม
ก็นอกจากที่ทำงานอยู่ประจำก็คือเป็นดีเจอยู่แล้วเป็นพิธีกร
ค่ะ
คลื่นไหนคะพี่
นะคะ FM 95 ลูกทุ่งมหานคร
อ๋อ เหมือนพี่เก๋กบ
เก๋พี่เก๋
พี่เก๋กบใช่
เก๋กบ
พี่เก๋กบเก๋เก๋
นั่นครูแคนดี้เลย
วันนั้นอ๋
กบ
ค่ะ
อ
แล้วก็มีงานร้องเพลงค่ะที่รับเป็นอีเวนต์ไปเรื่อยๆนะก็ยังโชคดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเขานี่อันนี้เป็น
ค่ะ
ค่ะอ๋อนี่ลูกทุ่งมหานคร
อุ้ยตายแล้วสภาพคือไอ้ทำไมไม่เลือกรูปดีกว่านี้
นี่ทำไมดูเหมือนพี่กบเลยวะ
รายการเราชอบแบบนี้แหละค่ะชอบแกล้งแขกรับเชิญ
โหดร้าย คิ้วคิ้วคิ้วหัวไม่หวี
ชอบแกล้งแขกรับเชิญเพราะฉะนั้นพี่คะต้องสวยตลอด
โหดร้ายมาก
อย่าได้เผลออย่าได้เผลอ
โอ๊ยตายแล้ว
กรุณาขอใครจะมารายการนี้สกรีนรูปจากทีมงานก่อนนะคะ
เราขึ้นนานมากเอาลงแล้วได้
ไม่
เอาลงเหอะเอาลง
ไหม
ส่งวันหลังส่งให้
เหอะอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้คือดีเจ
ขึ้นนานมากแกล้งไปเรื่อยๆ
อันนี้ ตัดภาพมานี่คนละอย่างเสร็จแล้วก็มีเดินสายร้องเพลงค่ะก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นการแสดงของเราเราเป็น entertainer เราอาจจะ
ค่ะ
เออ
ไม่ได้เป็นนักร้องเต็มตัวเราเป็นดีเจที่มาร้องเพลงนะคะเรา
ค่ะ
อ๋อ
ก็ไปแสดงแล้วคนเขาชอบความสนุกสนานของพวกเรา
ค่ะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จ้างเล่นไปเรื่อยๆอันนี้ก็เลยได้มีเงินพอเก็บซื้อบ้าน
อืม
ให้คุณแม่นะคะก็เก็บทำมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็ที่ทำอยู่ก็จะเป็น organizer ก็คือจัดงานเบื้องหลังก็คือทำความฝันของคุณพ่อกับคุณแม่ให้เป็นจริงคุณพ่อคุณแม่เขากลับมาอยู่ด้วยกันแล้วไง
ค่ะ
ก็คุณพ่อเนี่ยเป็นคนเป็นนักปั้นวงหมอลำเป็นนักปั้นศิลปินหมอลำในสมัยก่อนส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นนักร้องหมอลำ
ใช่
พอเราเลยบอกว่า เราจะไม่ทำให้หมอลำหมดไปในยุคของเราหมดหมอลำในรูปแบบของคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เราก็เลยจะทำยังไงดี
ค่ะ
ร้องหมอลำแบบแม่ก็ไม่ได้
เดี๋ยว
อ๋อ
งงอ่ะหมอลำลูกทุ่งไม่เหมือนกันไงอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
หมอลำนี่ก็จะเป็นแบบว่าโอ้โห
ยังไงอ่ะ
คือหมอลำเนี่ยหมอลำจะเป็นศาสตร์อีสานลูกทุ่งเนี่ยจะเป็นหลายๆภาคนะคะเราจะเห็นกลางๆเช่นลูกทุ่งภาคกลาง
ยากมากเลยนะ
อ่าฮะ
นะคะอาชัยเมืองศรีอะไรเงี้ยก็มากมาย
เนี่ยลูกทุ่งก็จะเป็นตั้งแต่เป็นสาวเต็ม
อ๋อเหรออย่างนี้
เนี่ยแม่พึ่งพุ่มพวง
กายอะไรอย่างเงี้ย
คือลูกทุ่ง
อย่างเงี้ยคือลูกทุ่ง
แต่ถ้าหมอลำนะคะ
ก็เป็นงิ้วหูต้องตาละแขนยูแปะไปอย่างนี้
เออเออ
เอาเป็นภาษาอีสาน
เหมือนเมื่อกี้เนี่ยสายตาพิฆาตเนี่ยนั่นอย่างนั้นนะหมอลำ
ไม่แล้วเขา จะมีแบบว่าลำเพลินลำกรลำเรื่องลำนู่นลำอะไรอย่างเงี้ยต่าง
ใช่ จะเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งเข้าไปในเพลงอีสานภาษาอีสานที่ลึกซึ้ง
อ๋อเหรอ ที่ฟังยากๆใช่ไหม
ๆใช
นั่นแหละ
่
อ๋อ
ทีนี้นี่คือสิ่งที่พ่อแม่แคนดี้ทำไว้แล้วปรากฏว่าทุกวันนี้มันแปลงมาแล้วแหละมันก็ดีขึ้นก็คือมันก็แปลงมาเป็นเพลงลูกทุ่งหมอลำ
เออ
ซึ่ง
อ๋อ
ก็มันก็ฟังง่ายขึ้นแต่ว่าศาสตร์ของหมอลำแท้ๆมันกำลังจะหายไปทีนี้เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างก็เลยจัดเป็นการประกวดขึ้นมานะคะก็จัด
ฟังง่ายขึ้น อืม
สร้างเวทีให้น้องๆเพราะเราร้องเองไม่ได้ก็สร้างเวทีให้น้องๆ
ทำเวทีประกวด
ใช่ค่ะปีนี้เป็นปีที่2แล้วจัดแล้วก็วันที่6ที่7เนี้ยเราก็จะไป
เออ เหรอ
ตัดสินกันแล้วที่ขอนแก่น
เหรอ
ค่ะโปรเจกต์
ใช่
โอ้ย
อะไรนะคะ
ลีโอปงลางลำซิ่งชิงแชมป์ประเทศไทย
โอ้
กำลังจะจัด
เฮ้ย
ย
กันตรึมด้วยรู้จักกันตรึมไหม
ชอบมากตึง
เคยได้ยินคืออะไรอ่ะ
กันตรึม
ตึงตะดึงตะดึงตึงอันนี้ป่ะ
เป็น
คืออะไรวะ
อีสานใต้เป็นอีสานใต้
ที่มันจะแบบว่ากันตรึมแล้วจะแบบดนตรีสนุกสนุกมันมัน
ดนตรีสนุกสนุก
เห
มันมันอย่างเงี้
ใช
รอ
ยเอ่
อันนี้คือพูดง่ายว่าแคนดี้ก็เลยขออนุญาตร้องเองไม่ได้รำเองไม่ได้ก็มาเป็นคนจัดตรงนี้กันแล้วกันนะคะ
อ อ่าฮะ
อ๋อ
ก็เป็นคนมาเปิดเวทีให้น้องๆซึ่งมีน้องๆเข้ามาสนใจสมัครกันเยอะแยะ
ค่ะ
เราก็ถือว่าเป็นผู้สืบสานในอีกรูปแบบหนึ่งและทำแบบคุณแม่ไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีนี้
อืม
ก็คือพูดง่ายว่าใช้ความเป็นพ่อและแม่มาคนละครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
โอ้ดีจัง
แล้วก็มาทำต่อแล้วแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราได้กูรูที่ดีไง
ก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง
คุณพ่อคุณแม่เราก็คอยถามท่านตลอดว่าเมื่อก่อนพ่อทำยังไง
โอ้ยตายดีจัง
อืม
ตั้งวงยังไงพ่อแม่ทำยังไงอะไรเงี้ยหาความรู้จากท่าน
อืม อุ้ยแต่นี่โปรเจกต์ยักษ์ดูแลคนเดี้ยวอะคะ
โอ
ค่ะก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอย่างที่บอกเราก็โชคดีตรงนี้
คือเราไปเป็นทีมแหละแหมทำงานอย่างนี้คนเดียวไม่ไหวนะเออเป็นบริษัทในรูปแบบบริษัท
มีทำงานเป็นทีมทำบริษัทค่ะบริษัทถึงรากถึงแก่นก็
ถึงรากถึง
รับ
เอ
ใช
แก่น
อชื่อเจ๋งอ่ะ
่ ค่ะก็ทำอะไรให้ถึงรากถึง
นะ
เออ
แก่นจริงๆแล้วก็ทำแบบ
เออ
ทุกด้านตอนนี้เรามาแล้วก็มีปีที่แล้วเราประกวดนักร้องหมอลำไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้ก็มาประกวดวงโปงลางวงลำซิ่งปีนี้เพิ่มมาอีกก็คือกันตรึม
เออ
กันตรึม
ทีนี้เรากำลังจะทำต่อเนื่องกันไปว่าเฮ้ยภาคอื่นๆเขาน้อยเนื้อต่ำใจ
เออ อืม
เราก็เลยบอกว่าเรากำลังจะไปให้ทั่วภาคอื่นๆเนี่ยเขามีศิลปะวัฒนธรรมอย่างที่บอกว่าตัวเองเป็นคนชอบมากเป็น
อ๋อจะไปให้ทั่วเลย
เออ
ค่ะ
คนชอบเรื่องวัฒนธรรมเนี่ยอย่างเรื่องสยามยุทธเนี่ยเราถึงขั้นต้องไปเรียนมวยชายาซึ่งเป็นของทางภาคใต้ก็เพราะเราหลงไหลวัฒนธรรมซึ่งหน้าไม่ให้
อืม
หน้าไม่ให้แต่เจาะหู10
<laughs>
รู
โหเพิ่งเห็น
เฮ้ย
จริงๆ
เยอะ
เจาะหู 10 รู
เพื่อเรื่องเนี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ย
ไม่ใช่เพื่อเรื่องนี้เพื่อเป็นคนชอบ
อ๋อ
คือ
นับอยู่ตกเลข
นับ 9 9 รู9 รู
<laughs> มีข้างนี้ด้วยมีข้างนี้สองรู
คือเราอ่ะเป็นคนดูเกรียนเป็นคนดูไม่น่าที่จะเป็นคนมารักวัฒนธรรมอะไรเลย ขออนุญาตนะคะเป็นคนปาก
เป็นคน ดูเปรี้ยวไง
อันนี้เรื่องสำคัญ
เออขอบคุณกบวที่ดูดเสียงให้นะ
ดูดตูดเลยตูดเลยแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคืออยากให้ดูที่ใจค่ะ
ค่ะ
อืม
คือเราเป็นคนตรงๆมากกว่าเราไม่ได้เป็นคนที่รุนแรงหรือเป็นคนโหดร้าย
อ่าใช่
อ
อะไรนะคะแต่
ืม
อืม
ว่าสุดท้ายสิ่งที่เราทำก็คือเนี่ยแหละเราก็ลุกขึ้นมา
ค่ะ
เราไม่ทำใครจะทำนี่ความคิดไงแต่มีช่วงหนึ่งท้อไปแล้วนะ
เออใช่จริง
ใช่ไหมอ่ะ
ทำไม
พี่ท้อไปแล้วนะเพราะว่าพอเรากำลังทำอยู่มันเกิดเหตุการณ์นู่นนี่นั่นมันทำให้เรารู้สึกว่ามีคนมาต่อว่าเรา
เอ้า
ว่าสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เรา เป็น คือตอนนั้นมีการถ่ายภาพวิวอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ออกมาพูดว่าเฮ้ยเราเป็นมารวัฒนธรรมเฮ้ย
อ๋อ
เอ้า
เราท้อเลยไปเลย
อ๋อ
เหรอ
ปุ๊บปรากฏแม่ก็มาบอกกล่อมเราบอกว่าลูกคนแค่กลุ่มเดียวอะจะทำให้มาทำลายความฝันของแม่เหรอ
ใช่จริง
เฮ้ยเราคิดได้ เราก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่
ช่างมัน
อืม
หนูโดนด่าขลมเลยไม่สน
ชินและ
หน้าด้าน
ไม่เห็นหรอว่าในกลุ่มเรารวมอะไรอะ
<laughs> อะไรนะ
แต่ละคนโดนด่ากันเลย
เออ
ในกลุ่ม
รวมพลคนโดนด่า
อะไร
อยู่ในกลุ่มไลน์ดึงอย่าดึงเข้าไปเลย
อยู่ในกู้ไทย โอ้โห
ค่ะ
นี่จริงๆแล้วภาพลักษณ์ของเธอที่สื่อไม่ได้นำออกมาเสนอเนี่ย
เออนี่
อันนี้ไปที่ญี่ปุ่น
ก็มี
นี่แหละ
ค่ะ
มากมาย
ฮะ
อันนี้ไปโชว์วัฒนธรรมที่ญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
เออดูส
งานไทิย festival ที่
เหรอ
เออ
ญี่ปุ่น
มีเออใช่
ค่ะ
คุณแม่ยังร้องอยู่ไหมฮะ
มี
คุณแม่ร้องน้อยลงค่ะแต่ว่ายังต้องร้องเพราะว่ายังหาคนแทนไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือแฟนๆเรียกร้องแต่สิ่งที่เราทำก็คือเราก็พยายาม
ร้อง ร้อง
นี่คือคุณแม่ใช่ไหม
หาตัวแทนใช่ค่ะนี้ก็มา
นี่
ประยุกต์นิดนึงแล้วเพราะว่าเป็นตัวเองอย่างที่บอกว่าตัวแคนดี้เนี่ยร้องหมอลำไม่ได้เหมือนคุณแม่นะคะแต่ว่าเราก็มาเป็นหมอลำเป็นสไตล์ของเรานิดนึงก็แล้วกันนะคะอันนี้ก็เป็นงานที่เอาดิสโก้กับหมอลำขึ้นมาเนี่ยคุณแม่เต้นรำไปกับ
ค่ะ อ๋อ ฮะ
เป็นใช่เป็น
ดิสโก้เลย
อ่
รุ่นเก่ารุ่นใหม่รวม่กั
ใช
า
นแบบ
ก็แจมกัน
เอ
แต่ว่า
ค่ะ
อ
เนี่ยคุณแม่บานเย็นอ่ะเนี่ยเราชอบเพราะว่าคุณแม่บานเย็นอ่ะ เป็นราชินีหม่อลำแล้วหลายคนก็จะคาดหวังว่าถ้ามันเป็นวัฒนธรรมจ๋าๆจะต้องปิดกั้นเรื่องของวัฒนธรรมอื่นๆ
นี
แต่คุณแม่ไม่นะ
แต่ว่าคุณแม่บานเย็นเนี่ยเอาทุกอย่างทุกวัฒนธรรมมา
ไม่เลยเจ๋งอ่ะ
ใช่
รวมกัน
นี่ที่
ถือว่าหัวทันสมัย
ได้อะ
คนที่ให้แคนดี้เรียนคนที่ให้แคนดี้เรียนมวยชายาคือคุณแม่บานเย็นนะเพราะคุณแม่บอ
นะ
อ๋อ
กว่าหน่วยก้านลูกดีขาใหญ่ลูกไปเรียนเถอะ
ขายใหญ่
เหรอ
หลักฐานมั่นคงอย่างนี้
คุณแม่บอกว่าคุณแม่ไปเรียนเถอะเผื่อจะเหมาะอะไรอย่างนี้
โอ๊ยตาย เออ
แล้วก็คุณแม่ก็เป็นคนค้นหาให้แคนดี้นะว่า
เออ
สุดท้ายแล้วลูกร้องหมอลำไม่ได้ลูกรำไม่ได้จริงๆเนี่ยลูกควร
เออ
อืม
จะเป็นอะไรคุณแม่เขาก็ดูแคนดี้แสดงทุกครั้งทุกครั้งจนวิเคราะห์ออกมาแล้วสุดท้ายลูกคืออะไรแล้วลูกก็ทำตามที่ลูกชอบเต้นเหรอลูกไปเต้นเลย
โอ
ชอบ้ร้องแบบนี้เหรอลูกไปร้องเลย
อุ๊ยดีจังสนับสนุน
น่ารักน่ารักมาก
จริง
เนาะ
น่าใช่
จริงจริง
โอ
ค่ะ
แล้วค้อยเป็นโค้ชชิ่งให้แบบว่าดูแลให้เงี้ยเก็บตกให้ตลอดเลย
ค่ะ อืม
น่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ภาพลักษณ์ของคุณแคนดี้ค่ะข้างหน้านะคะที่ก็เห็นกันบ่อยๆเนี่ยจะดูเป็นสาวเปรี้ยวแต่จริงๆเห็นไหมอีกมุมนึงเป็นคนที่รักวัฒนธรรมมากๆ
อืม
มาก
นะแล้วก็ทุ่มเทนะจนปัจจุบันนี้
ค่ะ ถึงรักถึงแก่นกับทุกเรื่องไง
เออ
ถึงรากถึงแก่น
ถึงรากถึงแก่น
นะ
จริง
ชอบชื่อบริษัท
บริษัทนี้
มาก
จำไว้อนาคตน่าจะมีผุดโปรเจกต์อะไรได้
เออ
น่า
เห็น
แน่นอน
สาธุเลย
ทางหน้าจอ
นะคะ
ค่ะ
ทีวี
รอเสียมาเลี้ยง
เออ
นะเอ้ย
อยู่
อา
อีกแล้วอีกแล้ว
อาค่ะติดต่อได้ผ่านรายการนะคะ
ค่ะแล้วก็ SMS เข้ามาได้นะคะพิม
อ่ะ
<laughs>
พ์ S และข้อความค่ะ
ยังโสด แถวนี้นะคะ3คนนั่งหน้าสลอนเนี่ยยังโสดยังโสดเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะใครอยากโทรมาคุยกับสาวโสดโทรมาได้เลยปิดท้ายเบรกนี้กันด้วยเพลงนี้เลยละกันนะคะรอสายคนโสดจากหญิงลีจ้า
ค่ะ ค่ะ รอสายคนโสดจริงๆ <laughs>